ชาดกว่าด้วย บุญที่ให้ทานแก่ปลา อรรถกถา มัจฉทานชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา มีพ่อค้าผู้อุปถากศาสนาคนหนึ่งมาเข้าเฝ้าพระองค์ และกราบทูลเรื่องที่ตนถูกเพื่อนพ่อค้าด้วยกันโกงเงินค่าสินค้า พระศาสดาจึงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ในตระกูลพ่อค้าตระกูลหนึ่ง ชายผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวทำมาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ เขามีลูกชายสองคนวัยใกล้เคียงกัน คนพี่นั้นมีนิสัยบัณฑิต ส่วนคนน้องมีนิสัยโจร แม้จะได้รับการเลี้ยงดูมาจากครอบครัวเดียวกันก็ตาม แต่กระนั้นสองพี่น้องก็ช่วยกิจการงานของครอบครัวอย่างขยันขันแข็ง ในกาลต่อมาเมื่อชายผู้เป็นพ่อได้ถึงแก่กาละไป ชายหนุ่มสองคนที่บัดนี้ต่างก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ช่วยกันรับช่วงกิจการต่อ พวกเขาเริ่มสะสางเรื่องเงินทองด้วยการไปทวงเงินพวกลูกค้าที่ค้างจ่ายค่าสินค้าตามหมู่บ้านต่างๆ โดยเริ่มจากหมู่บ้านในพระนครก่อน ไล่ไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ในชนบทอันห่างไกล วันหนึ่งสองพี่น้องไปทวงเงินจากพ่อค้าที่อยู่เมืองชายแดน ได้เงินมา 1,000 กหาปณะ ระหว่างทางขากลับมีช่วงหนึ่งที่ต้องนั่งเรือข้ามฟาก ขณะที่รอเรือมารับ สองพี่น้องก็แกะห่อข้าวกินอยู่ริมท่าน้ำ ชายคนน้องรีบกินข้าวให้หมด แล้วก็เดินปลีกตัวไป ส่วนชายผู้พี่กินไปได้สักหน่อยก็รู้สึกอิ่ม จึงนำข้าวที่เหลือไปหว่านลงในน้ำ เป็นการให้อาหารปลา เมื่อพวกปลามารุมกินเมล็ดข้าวที่ลอยน้ำหมดไปแล้ว ชายหนุ่มก็กล่าวอุทิศส่วนบุญของตนให้แก่เทวดาทั้งหลายที่รักษาแม่น้ำ ฝ่ายเทวดาตนหนึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นก็รีบกล่าวอนุโมทนา ผลแห่งการกล่าวอนุโมทนาทำให้เทวดานั้นเจริญพอกพูนด้วยทิพยสมบัติทั้งหลายทันที เมื่อให้อาหารปลาเสร็จ ชายผู้พี่ก็ปลดผ้าห่มที่คลุมกายออกมาปูลาดลงกับพื้นทรายริมฝั่งแม่น้ำ แล้วเอนกายงีบอยู่ตรงนั้น ฝ่ายชายผู้เป็นน้องก็ไปเที่ยวหาเก็บหินมาใส่ห่อผ้าไว้กะน้ำหนักให้พอๆกับเงิน 1,000 กหาปณะ แล้วก็เอาห่อผ้านั้นซ่อนไว้กับตัว ขณะที่ชายหนุ่มผู้เป็นน้องเดินมาถึงท่าน้ำ เรือรับจ้างก็แล่นเข้ามาเทียบท่าพอดี ชายผู้เป็นน้องปลุกชายผู้เป็นพี่ แล้วก็ทำทีช่วยถือสัมภาระ โดยหยิบห่อเงินไปไว้กับตัว ขณะที่ชายผู้พี่สะบัดผ้าปูนอนเอามาห่มคลุมกายเหมือนเดิม เมื่อเรือแจวข้ามฟากพาทั้งสองพี่น้องไปถึงกลางแม่น้ำ ชายผู้น้องได้แสดงอาการตกใจอะไรบางอย่าง แล้วผุดลุกขึ้นทำให้เรือโคลง เมื่อชายผู้พี่และคนแจวเรืออยู่ในอาการตกใจและต่างพยายามถ่ายเทน้ำหนักประคองเรืออยู่นั้น ชายผู้น้องก็โยนห่อผ้าลงน้ำไป พลางร้องเอะอะโวยวายว่า คุณพี่ แย่แล้ว ห่อเงินตกน้ำไปแล้ว เราจะทำยังไงกันดี แล้วก็แกล้งร้องโอดครวญด้วยความเสียดาย ชายผู้พี่แม้จะเสียดายเงิน แต่ก็ได้กล่าวปลอบน้องชายว่า น้องเอ๋ย เมื่อมันตกน้ำไปแล้วก็ช่างมันเถอะเจ้าอย่าคิดมาก ทรัพย์สินอื่นเราก็ยังพอมี เราช่วยกันทำมาค้าขาย ประเดี๋ยวก็ได้มาใหม่ น้องชายตีหน้าเศร้า แต่ในใจนั้นลิงโลดด้วยความยินดี ที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ เขาต้องการจะเก็บเงิน 1,000 กหาปณะเอาไว้เอง จึงได้ไปเก็บก้อนกรวดมาใส่ห่อผ้า สร้างสถานการณ์ให้เรือโคลงเพื่อจะโยนห่อก้อนกรวดลงไปในน้ำ และหลอกพี่ชายว่าห่อเงินได้หล่นลงไปในน้ำลึกซะแล้ว ฝ่ายเทวดาผู้รักษาแม่น้ำที่ได้อานิสงส์จากการอนุโมทนาบุญกับชายผู้พี่ เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้น ก็ได้บันดาลให้ปลาตัวใหญ่ที่มีปากกว้างมากๆ ไปงับเอาห่อผ้าที่หล่นลงมาในน้ำและกลืนลงท้องไป เมื่อสองพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้ว ต่างก็แยกย้ายไปสู่เรือนของตน ชายผู้น้องเมื่อขึ้นเรือนของตนได้ ก็รีบเข้าไปในห้องนอน แกะห่อผ้าออกดู แล้วก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เพราะห่อผ้าที่ตัวเองถือมานั้นมีแต่ก้อนกรวด เขาทรุดลงนอนกับพื้น กอดขาเตียงด้วยหัวใจอันเหี่ยวแห้ง วันรุ่งขึ้นที่แม่น้ำ มีพรานปลาคนหนึ่งทอดแหจับปลาตัวใหญ่ปากกว้างได้ ด้วยอานุภาพของเทวดา เมื่อได้ปลามากพอแล้ว พรานก็เอาปลาทั้งหลายไปเร่ขายในพระนคร เมื่อมีคนสนใจถามราคาปลาตัวใหญ่ พรานตอบว่า ปลาตัวนี้ราคา 1,000 กหาปณะกับอีก7มาศก พวกชาวบ้านต่างก็หัวเราะขบขัน เพราะคิดว่าพรานล้อเล่น และคงไม่คิดจะขายปลาตัวใหญ่จริงๆ จึงตั้งราคาไว้สูงขนาดนั้น พรานถือปลาตัวนั้นไปยังประตูเรือนของชายผู้พี่ แล้วก็ได้กล่าวกับเขาว่า ท่านจงรับปลาตัวนี้ไป ปลาตัวนี้ราคา7มาศก ชายผู้พี่ถามพรานว่า แล้วท่านบอกราคาขายแก่คนอื่นเท่าไหร่ พรานตอบว่าสำหรับคนอื่นปลาตัวนี้มีราคา 1,000 กหาปณะกับอีก7มาศก แต่สำหรับท่านปลาตัวนี้ราคา7มาศกเท่านั้น ท่านจงรับเอาไปเถิด ชายผู้พี่ทนความคะยั้นคะยอของพรานไม่ได้ จึงรับปลานั้นไว้ และให้เงินพรานไป7มาศกอย่างที่พรานต้องการ เมื่อพรานไปแล้ว เขายื่นปลาให้ภรรยาเพื่อให้นางนำไปประกอบอาหาร ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่ม เมื่อนางผ่าท้องปลา นางก็เจอห่อผ้า นางทำความสะอาดห่อผ้า และนำห่อผ้านั้นไปให้สามีดู เมื่อชายหนุ่มเห็นห่อผ้าก็จำได้ว่านั่นเป็นห่อเงิน 1,000 กหาปณะที่น้องชายทำตกน้ำไป เขาอัศจรรย์ใจมาก รำพึงออกมาว่า ไม่น่าเชื่อว่าเงินของเราที่ตกน้ำไป สุดท้ายจะกลับคืนมาที่เราเหมือนเดิม เป็นไปได้ยังไงกันหนอ เทวดาผู้รักษาแม่น้ำได้ปรากฏกายขึ้น แสดงตนอยู่บนอากาศแล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีจิตเป็นกุศล เราเป็นเทวดารักษาแม่น้ำคงคา เมื่อวานท่านให้ทานแก่ปลา และอุทิศส่วนบุญแก่เรา เราจึงได้ทิพยสมบัติเพิ่มพูนขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงพิทักษ์รักษาทรัพย์ของท่าน และนำมันมาคืนท่าน แต่ท่านพึงรับรู้เอาไว้ ความเจริญย่อมไม่เกิดแก่คนผู้มีจิตคิดประทุษร้าย เช่นน้องชายของท่าน ที่บัดนี้นอนหดหู่อยู่ที่เรือน เพราะเขาเป็นผู้คิดสับเปลี่ยนห่อเงินกับห่อก้อนกรวด เขาผู้ทำกรรมอันชั่วช้า คิดยักยอกเอาทรัพย์มรดกของบิดาไว้เพียงผู้เดียว เทวดาทั้งหลายไม่บูชาคนเช่นนั้น เมื่อทรัพย์นี้กลับคืนมาสู่ท่านแล้ว ท่านจงเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว แม้จะรู้ความจริงแล้ว แต่ชายหนุ่มผู้พี่ก็ยังแบ่งเงิน500กหาปณะให้บริวารนำไปให้น้องชายที่เรือนของเขา เพราะคิดว่าเงิน 1,000 นี้เป็นมรดกจากผู้เป็นพ่อมา ดังนั้นน้องชายก็ควรมีสิทธิ์ได้เท่าๆกัน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาที่จบสัจจะ พ่อค้าคนนั้นก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล น้องชายในครั้งนั้นได้มาเป็นพ่อค้าโกงในบัดนี้ ส่วนพี่ชายในครั้งนั้นได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า